ไปที่ลงปู่ดูไปตามกาลังจักรพพัดต,ตั้งแต่อดีตปัจจุบันแนอนาคตไปตามรูกหลักที่เราสร้างขึ้นแลอธิษฐานไว้แต่ไปทั้งสามโลกธาตุโลกโอปาจิกะมนุษย์และสัตว์ต่างๆจะยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดแไ่ให้ผู้วิปพูนกับกองทุนพมะบรญโเจ้ามองหน้าและสาขา ผู้ที่อธิษฐานห้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่่ายไปอธิษฐานอะไรไว้น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นกอพิมานปรับภูมทั้งหลายสง่งวิญญาตสาเพปุกา aso satte khuddhasa me dhamma sankha มิสัพาโซสัพเพุทธาสะพีธรรมาสะพีสังฆาฮาลาปะตาปะจิกานันจายังพระาอาระหันตาน